มาอีกแล้วรายการคุยกับหมวก นะ VIP guest มีแต่อยากซื้อนะครับอันนี้เก็บ
เดี๋ยวค่อย
อันนี้ค่อยชิงรถ
บัตรฟรียังไม่เอาเลย
ฮะเอาเก็บนี้ก่อน
ครับผม
กลับเข้ามาในรายการก่อนขอบคุณมากนะครับ วันนี้ขายได้กี่แสนใบแล้วเขาบอกว่าวันนี้ขายได้ประมาณ45 500,000ใบแล้วนะวันนี้มีขายไปแล้ว500,000ใบแล้วนะครับยินดีด้วยนะครับสวัสดีครับสวัสดีคนครับวันนี้ปกตินี่ถ้ามาบูธนี้ต้องมาดูสาวๆวันนี้กลับบ้านหมดแล้ว ไม่เป็นไรนะครับก็เดี๋ยวผมไม่ต้องห่วงนะเดี๋ยวเราก็ดูบ้านที่ไหนกันเกี่ยวไหมไม่เกี่ยวนะฮะกลับแล้วเหรอจ๊ะกลับด้วยคนได้ไหมเดี๋ยวกลับแล้วเหรอครับพรุ่งนี้มาใหม่ป่ะ
แล้วพรุ่งนี้มาใหม่
พรุ่งนี้เดี๋ยวมาเจอน้องชื่ออะไรนะ
น้องไอติมค่ะ
เดี๋ยวเจอน้องไอติมอ๋อมีเฟซบุ๊กไม่อยู่ร้านนี่ใช่ป่ะ
ใช่แล้วบ๊ายบาย
ไอเรื่องพวกสาวๆเนี่ยนะฮะไม่ต้องห่วงนะครับ
สวัสดีค่ะหมวก ฉันคุยกับอะไรเนี่ย ทำไมคุณไม่คุยกับฉันคุณหญิงมากเลย
น่ารักมากเลย
เชิดใส่พริตตี้หรอเชิดจริงๆเลยนะ